จุดที่ผมอยู่บริเวณนี้คือพื้นที่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ พื้นที่บริเวณนี้เป็นหนึ่งใน 1.4 แสนไร่ ของพื้นที่ทางการเกษตรที่กลายเป็นทุ่งรับน้ำนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีถือว่าเป็นพื้นที่ที่ถูกมวลน้ำปกคลุมมากที่สุดเป็นอันดับ2รองจากพระนครศรีอยุธยานะครับ กลายเป็นทะเลสาบนะครับที่มีมวลน้ำปกคลุมครับ น้ำนั้นก็ยังได้โอบล้อมหมู่บ้านครับ บ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ตรงจุดบริเวณนี้นะครับ ก็ถูกน้ำโอบล้อม จุดที่ผมอยู่และก็ถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เดิมนั้นเป็นถนนนะครับ ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นคลองกลายเป็นทางที่ให้เรือ ใช้สัญจรนะครับ เข้าไปภายในหมู่บ้านนะครับ เรือที่เห็นพายไกลๆตามถนนที่มีเสาไฟฟ้าเนี่ยครับนี่คือถนนนะครับ ตอนนี้สถานการณ์น้ำในพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรี ยังไม่ผ่านพ้นสภาวะวิกฤตนะครับ แม้ว่าณขณะนี้น้ำเหนือจะเริ่มลดระดับลงแล้วก็ตาม แต่การระบายแล้วก็ผันมาจากทางพื้นที่ ฝั่งตะวันตกนะครับ มาในพื้นที่ทางจังหวัดสุพรรณบุรี นอกเหนือจากน้ำเจ้าพระยาที่ผันลงสู่แม่น้ำท่าจีนแล้ว ก็พื้นที่บริเวณนี้นะครับ รับน้ำมาจากทางกระเสียว แล้วก็จากกาญจนบุรีนะครับ ก็มาสมทบกันทำให้ในปีนี้สถานการณ์น้ำในพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ถือว่าหนักกว่าปี 54 ผมไม่ได้บอกเองนะครับ แต่ชาวบ้านบอกครับว่ามันหนักกว่าปี 54 จากดัชนีชี้วัดอะไร ก็คือปี 2554 นะครับ ชาวบ้านเขาถมดินแล้วก็ดีดบ้านเพื่อที่จะหนีน้ำหนีระดับน้ำในปี 2554 ปรากฏว่ามันท่วมบ้านเขาไปแล้ว และถนนบางจุดเนี่ยนะครับ อย่างจุดนี้ ชาวบ้านบอกว่าน้ำมันไม่ท่วมนะครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ยน้ำท่วมน้ำมากจริงๆ หลายคนก็นึกถึงคุณบรรหารศิลปะอาชาด้วยนะครับ บอกว่าถ้าคุณบรรหารอยู่น้ำคงจะไม่ท่วมจังหวัดสุพรรณบุรี เพราะว่าในปี 2554 แม้ว่าน้ำจะมาก แต่ว่ามันก็ไม่ผ่านมาทางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ปีนี้จังหวัดสุพรรณบุรีกลายเป็นทุ่งรับน้ำสองพื้นที่ที่